IC Carddass Dragon Ball、すべてのカードに IC チップを搭載。ついにゴールデンフリーザ降臨。挑戦士たちが覚醒だ。アプリも超進化。さあ一緒にバトルしよう。 IC Carddass Dragon Ball 第2弾、天下一リーグスタート。
ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IC Carddass Dragon Ball นะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายความสามารถของการ์ดที่ทดลองใช้งานได้ฟรีนะครับผมตามระยะเวลาที่ช่วงกิจกรรมยังเปิดให้นะฮะ โดยที่การ์ดใบนี้ที่ผมพูดถึงก็คือการ์ด Leader Champa นะฮะ โดยที่การ์ดตัวนี้เนี่ยมีความสามารถอย่างไรบ้าง ติดตามชมได้เลยครับผม ครับผม อันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของ การ์ด Leader Champa ตัวนี้นะฮะ โดยที่เขาจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 10,000 หน่วยนะฮะ แล้วก็ค่าพลังโจมตี life point อยู่ที่ 2 หน่วยครับ โดยความสามารถอย่างแรกของเขาก็คือ เมื่อโจมตีการ์ด Leader ของฝ่ายตรงข้ามนะฮะ เราสามารถจั่วการ์ดขึ้นมือได้ 1 ใบนะฮะ แล้วก็ยังบวกพลังโจมตีขึ้นอีก 5,000 หน่วย นะฮะผมตลอดจนจบการต่อสู้นะครับ แล้วก็มีอีกความสามารถหนึ่งอย่างความสามารถอย่างที่2นะฮะ มีผล turn ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผม ก็เมื่อเรา กำจัดการ์ด battle ของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับผมเราสามารถจั่วการ์ดขึ้นมือได้ 1 ใบนะฮะโดยดูตามวิดีโอ สาธิตเลยนะครับผม ครับผม อันนี้จะพูดถึงความสามารถอย่างที่ 2 ของแชปป้านะครับว่าความสามารถของเขาคืออะไรนะฮะโดยความสามารถอันนี้คือ ใน1 turn นะครับผมเมื่อ การ์ดของเราสามารถทำลาย battle card ของฝ่ายตรงข้ามได้นะฮะเราสามารถจั่วการ์ด1ขึ้นมือได้ 1 ใบนะครับผมอันนี้ดูตามตัวอย่างได้เลยนะฮะ ผมลากตัวนี้ เมื่อทำลายการ์ด battle ของฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นนะครับผมโจมตีการ์ด leader ไม่เกี่ยวกันนะ นี่ฮะ มีผล turn ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผม ไม่ว่าเขาจะมี 3 ตัวเราฆ่าไปไม่ได้อะไรนะฮะครับผมแล้วก็ความสามารถอย่างสุดท้ายของการ์ดแชปป้านะครับก็คือสามารถ power up ได้ ต่อเมื่อ life point มีอยู่ 3 หรือต่ำกว่านะฮะ เมื่อทำการ power up แล้วเนี่ยจะสามารถจั่วการ์ดขึ้นมือได้ 1 ใบนะครับผม ครับอันนี้จะเป็นความสามารถอย่างที่ 3 นะครับผมของแชปป้าหลังจากที่ power up มาแล้วนะฮะ จะสามารถใช้ต่อเมื่อการ์ดอยู่ในช่วงโจมตีเท่านั้นนะครับผมโดย turn หนึ่งจะสามารถใช้งานได้ 1 ครั้งนะฮะความสามารถคือเราสามารถนำการ์ด1ใบจากในมือลงสู่ drop zone นะครับผมการ์ดแชปป้าบวกพลังโจมตี 5,000 หน่วยนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะฮะ เราเลือกการ์ดในมือ1ใบครับผม ลงสู่ drop zone การ์ดแชปป้าบวกพลังโจมตีขึ้นมาอีก 5,000 หน่วยนะฮะ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับความสามารถของการ์ด Leader Champa ใบนี้ โดยเราเนี่ยสามารถนำการ์ดใบนี้มาใช้งานได้โดยที่เข้าร่วมกิจกรรมทางด้านซ้ายมือตรงนี้เลยครับผม โดยกิจกรรมนี้เนี่ย เราจะเล่นสู้กับบอทนะฮะ โดยที่ตัวแชปป้าเนี่ยจะเป็นคอมพิวเตอร์ให้เรา ส่วนเราเนี่ยโดยมีเงื่อนไขว่าเข้ามาเล่นเนี่ยต้องเล่นการ์ด deck ของที่บีรุสจัดไว้ให้นะฮะ โดยที่เราไม่สามารถนำการ์ดส่วนตัวของเราเข้ามาเล่นได้ โดยของรางวัลเนี่ยฮะจะอธิบายอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมว่าได้รางวัลอะไรไปบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสามารถเข้าร่วมกลุ่มได้ที่ลิงก์ด้านขวามือนี้เลยนะครับผม ก็ตรงนี้จะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเกมตัว IC Carddass Dragon Ball ตัวนี้นะครับผม โอเคครับยังไงวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับผมยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ